นี่โอ้ยหากเดียวใจเดียวมีแต่เสาไก่อะไรใจเดียกันไมมีแต่เสาไก่อีไรมื่อนั้นก็ว่ามีแต่เสาตีโอ้ยโอ้ยหยบตีั้งยั้งตีโบตีกูเด้ตีกูตีกู สวัสดีครับพ่เอเมยพี่น้องเบิร์ตสปูทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองดีมเก่าล้านสบายดีสบายดีเพิร์อากอยวันนี้มาพบกับทีมงานสองคนเขาอีกเดนเนาะ <Okay. S 1> คำซีกับโบยุคำซีวัฒนมาแต่บานสิบแปดลายคนกันฮะสิไปดใสวันนี้สิไปฮับนั่งเอกเนาะเออสิไปไทย MV เพลงวันนี้เพลงไทยเพลงของบอยดีบีเคเนาะห้องสามคนเนาะมีบ่าวเพิง่ง บาวดีมนะครับบาวโยเนาะสามคนห้อ,องน้ำกันแต่ว่าลงไปล่องสองของน้องชายโยโดีพีเคเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาสี่เป็นขับนังเอกก่อนน้องโยเป็นรับนังเองเกในห้องของคอสมัครไปก่อนเลยนะนย,ยนี่เราจะเป็นับนังเอกเอ็มบีเลยแลดูก,ก่อนรถเลยเอาไว้แบบว่ารักสุบมาก่อนนะบอลดิมแห่ตงตาตั้งนั่งไว้ตังแต่หกโมงเช้าคขายังไม่ได้ตืน่นอ่ะยิงดุผอมแต่ม่นท่านแจ้งเขาเนาะยินดีมาสิ่เป็นับนังเอกเอบีก็ฟูดูกันมาพวกอ,วกอ,กอ้อ,อยอ้อ,อยครับอก โอ้ยทอนแดงยังทายเอาคนบ่าวดีมใจหอนคนเนาะฝอยปุบปับไปได้เนาะบ่าวแดงกุซาวนี่ครับกุซาวเลยปเนันักทอนเอาเนาะทุกคนปนก่อนเหมือนว่ากสิีบาหน่อยหนึ่งเนาะที่ว่าลามาหน่อยหนึ่งเพม่อนว่าก็คือบ่าวดีมเนาะไปถ่ายคอนเทนต์สไตล์แบบยูทูบแบบอันนั้นนะไซต์ตลกเลยเฮานะมันเป็นสายตลกเนาะเขาได้หมานาะเมนเขาด่าหมากูอีกเนาะ ละมาไม่เหรอชิดามาอย่างพวงเฮาเห็ดเป็นตลกเห็ดเป็นสายตลกสางข้อมันเทิงให้พ่อแม่พี่น้องเลยเบื้องหันเราแบบว่าไปจับมือถือแขนชัางไหนเข้ากับไอ้ข้อนี่งานน้องก่อนไลยก็ว่าเออหยอกเลยว่าถือจับมือยังไอ้กับแบบเป็นคนที่ว่าหยอกมักจับมือยังไงจับมือถึงตัวน้องก็บว่าเป็นยังเพราะว่าเข้ากับให้ค่าน่องนี่เลยไทยเลยจะได้เทือหันโบราณสิไทยฝีเลยเข้ากับเอาเงินให้น้องก็คือก็ให้น้ำจิ้มน้ำใจเนาะหัวน้องยังเหี้ยนอยู่ก็ให้ ก็บอกไปว่าก็ได้บอกกันกดล่วงหนาเลยนะว่ามป็นว่าสีไปปุบปับปุบปับเนาะไอ้ยางกับข้าสีไปทายแบบว่ายื้ออยู่เพียงมิกใหญ่เนาะท่านี้เปล่แมนคือเอาเอเข้าไปกินปลาเป็นวะอ่าสีไปนางกินก็ของข้าวมูล่ะล่ะคะไม่เกิดสีเปลี่ยนบอกคือแบบมูจีกองไม่ห่อห่ากับดินให้สางควาวมันเทิงให้มูนะมีในคลิรีะนะเจสี่ข้าสีไปนางกินของเขาล่ะล่ะบูต่างบอกอีสังเห็น เออเอฟซีก็บเบิ้งอีฟซีก็ไ่อยากเบิ้งอีกอ่ามันว่าวาลินพลาลินเกินยาเขายาเที่ยวเหวอยู่ซื่อๆซาเบิ้งไม่โดนคิมยังไงแมนคันว่าชูเจ้าสีเหวอเป็นยังไงเขาต้องไายเล้วสั่เนี่ยมันจะเป็นนั่งอยู่ซื่อๆก็ได้ยแล้วสั่งเขต้องเห็ดยังเลยเออไ่ต้องบอกนมันจะนั่งสีนั่งเบิ้องกูสะลองเห็ดต่างกาะเบื้องเ่ราะว่ามีคนเบิ้งกูบอกแมนเบิ้งเด้อถ้าเบื้องเด้อ กับมีคนว่ากูจะตั้งอยู่จะซื่อแบบบวตตองเฮ็นยังนะเป็นกล่องกะหนีมชิ้นๆบวกลายบวการบวตองเฮ็ดบวตองตีมบวตองเยอะเลยนะบวาเล่นเกินไปมันก็จะพิษอ่าวบายังไปก็บเบาลายโพดอันนี้เฮือนมุนอ่ะเนี่ยอันนี้เนาะนี่เราทุกคนเนาะกะบางคนกะเม้อว่าเฮ็ดเกินไปออย่างที่อยู่แถวนี้นะ บางคนก็ว่าเออเฮ็ดเกินไปจังเนาะแต่ว่าก่อนเฮาสิเฮ็ดน่ะเฮาก็ได้ขออนุญาตก่อนแลนะ้วเนาะขออนุญาตน้องเล้วก่อนเลยก็ก็ว่มีปัญหายอยังในทางครอบครัวเขาก็หาผู้อุดหัน่นนะ่ะคือพ่อแม่ก็ว่าเออชวนน้องมาถ่ายคลิปในเดนะ้อพ่อแม่น,น้องน่ะฝนน่ะว่าชวนน้องมาถ่ายคลิปแน่พอ่อนั่นมีอะไรอะไรสั่นจังซี่เออ,อเฮาก็เขาก็ถ้าเออเอิ้น้องมาถ่ายเนาะหนีเข้ามาพี่เลยช่วยกันแถวนีน้แต่ว่าเอออยากให้น้องเลาวมีอะไรอะไรก็เอิ้นมาถ่ายกักับเบากับเราเลยว่าเออ จับมือถือแขนนี่ไหลอีตีบบเป็นยังตีหนองวะแล้วก็ว่าโอเคบบเป็นยังเขาก็บุตรเหตุดวงเกินอนยะ่าเพียงแต่จับมือจังนี่บบเป็นว่าห้าสิบเป็นหอมแก้มแล้วจับที่แบบว่าบอลที่แบบว่าบาควรจับนะดวงเกินนะะถ้าก็บุตรเหตุยังเกินนะเนาะนี่มันทุกคนเขาก็สีบ่หน่อยนึงเนาะบยู่ในคลิปดิเพราะว่าหลายคนกับจะโบผูบ้ชายคลิปก็ว่าก็เป็นเอ็กน้อยจะก,กูเหตุอี <laughs> สิจันนี่เนามันจะเป็นน่งสมาธิอีสิเน้ นักโมพุทโธสังโฆกูจะไปบวชซะเขาจังบวัดตรงว่ะโอ้ยังเลยเออเราทุกคนเนาะตอนนี้ก็มันรอฐานนั่งมันก็มีคนส่วนหน่อยดอกสองสามคนเอ่นมันก็มีคนเอ็นเดียวแนนม็ดคอยหาให้ครับหาก็บโบตีเนาะมันก็มีคนหาคนสร้างมาทำเมลาร์เนาะมันโบตีแต่กระโบตี้แต่ว่าคนบางคนแบานะเป็นน่ก็ใครอยู่ยังมีคนหาเข้าไลก์กว่าคนสร้างก็หาก็โอเค้ใช่นาะบบารีนาะ อเอเอ็มีเท่านี้เนาะเห็นแต่นื้ผัวแล้นี่เดี๋ยวาเบิ้งนเเอ็มบีเง้อทุกคนนะว่าชิเนยังไงชหน้นาตาเนี่ยอะไรเนาะทา,าเบิ้งไปน,นํ้ำกันบ่หักนะนี่ยินข่าวว่าเจ็บเจ็บนะข้ขาวเนาะนี่ยินแต่ขาอขาวัวบาหน้าตาจิม้มดบิ้มเิาะอยู่ทางไหนขี่เขาอีกบ่ ภาคต้นต้านมาไดยเอาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทา,านออกนล้ามาสิไทยมันกุนน้งกันขามกับต้นต้านนี่นะจุ๊บเลยเด้ตอนนี้ก็มาเอนนาเนาะทุกคนกำลังจะไปหับสาวๆเนาะนางเอกเอ็มบีเฮาปะมีคนไม่ต่าหักโอ<ฮ>้หึงเลยลหักไปทางอื่นเป็นยังว่าบ่ต้องไปไทยเอ็มบีปะไปแล้วปิดเครื่องโมดแลด้วโมดเครื่องบินปะหักแล้วนี่หักแล้ว <laughs> มีแต่ว่ายกเลิกเนะาะไทยเอ็มบีมันนยังะไทยเนาะ เรากินเบียร์ก่อนเลยเแหละกำลังกินเออบ่อหยอกบ่อหัวซื้อของทุกคนครับตอนนี้สถานที่เขาไปถ่ายก็เป็นอยู่นันเนาะบ้านบ่อู่บอกว่าเอออยู่ในแหงเนาะอยู่หนแหงเป็นอีกบ้านหนึ่งบ้านของไงคัมไซของไ้คัมไซวะไงของไงไงกินหน่อยกินหน่อยเพราะว่าไปถ่ายไปถ่ายอีอันทำยีตบัจฉิบถ่ายอยู่กันทำหน่อยบ้านหน้าเนาะแต่ก็ไร้เพลงแห้งเลยทุกคนนเาะ ลายเพลงน่ะคืออย่าว่าเป็นหาพกเพลงนะว่าแยกไปทายอยู่เพื่อทำหน่อยบัลนลนังกเนาะกัน้องไส้บิดไงนะไม่ดีกระซิบด้วยใส<ช>่ <c oughs> ผู้ชายหายบิง่งนลยแม่ดีๆ<า><อ>ก,กับน่องไก่กับน่องน่องนองเป็ดออย่านนไก่กับเป็ดไปนำกันอย่านอนนับมึงซื้อได้วบองซื้อเลยเด็กกูก็เตรียมไว้บนกูมันพร <c oughs> ้อมตั้งแต่ผู้หละตั้งแต่มึงปุ๊กกูฮกมุ่งหุ่นจับเตรียมโลด กินน้ำกันระวังอันตรายได้เด้อบักอันนี้มันอันตรายกว่างูเห่าได้นี่ยซองคนเขาเดินกับกับซีเด้อเราลคนเนาะถ้าไปเจอกันอยู่วันไทยเอ็มดีซะโอ้ยยังบุปไปอีกอยู่คำซีกระโถวมาเด้ออยู่ในเมืองจังบุปไปอีกอยู่นะคำซีทัวร์มหาผู้สาวเนาะจะไปจักกันจะได้เนาะสงสัยผู้นี้ผู้โซ่หายแล้วจังผู้โซ่หายแห้งนะมาเจอคำซีนี่สบายดี สายอดเลยเ้ยส่ยนาะฮะส่ยยดบะยูเดียวเนาะไปดีแล้วโอไปดีทำไมทำไมไปดีนอกใจสาวตี๋มานีเนาะเขาด่ามาอะไเลยสิเขาด่ามาดีเลยมาแล้วไปใส่สิีคิดของแฟนใส่กันกูใส่แล้วื้อนี้นนะวันนี้กูได้ไปลบออกกูเปลี่ยนซื้อใหม่นะ ลักตีคนเดียวคนว่างสั่งเป็นเจได้เอเาเนสายตลกเขามันสายมันเทือกไงนะเขาอินเขากับเบิกบอเขายุเบิรนกมันเทือกเนื้อห้องห้องแบบว่าเ้าสิมาหามเขากับบุหรี่เนาะมันก็มีคนหาคนสั่งเาไปธรรมดาเนี่ยสิไปเหตุมันถึงใจบทุกคนมาก มันชอบเยรนมันถือใจว่าทุกคนลอยคนมันก็เป็นไปหมดเลยเนาะมันเป็นยังดอกเอามิ่นเหน่เอาล้วทุกคนเนาะไปเจอกันอยู่วันถ่ายเอ็มวีเลยซะฝนกระสิโตกแล้วบบบนี้เออจิไิ้ถ่ายดีบอเ่าขั้นบุหรี่ถ่ายนี่ไปหาอะไรเนาะฝนตกเนี่ยฮะนอนกอดกันดินไหมบาะหยอกก็ซื้อนล้ทุกคนไปเจอกันเอิ่ด้วยอยากจะกดหัวใจอเห็นกันมาขั้นบุหรก็กดเอากดเอาบอดี้ ไอ้เน้อสาวเขาขับมาไอ้น้อนา่งเอเอ็มวีเหาแต่ว่ายังถ่ายชิมงานอยู่เน้อยังทันนี่พ่ยตื่นอยู่ป่านนี้เดี๋ยวมาถามซื้อนั่งเอเอ็มวีเขาก่อนน้อพอได้ซื้อจะได้เลยคือว่ามีแต่คนปลาอันนี้ซื้อกุ้งอันนี้ซื้อปลา โอ้ยมาจากกู้หู้อ้าวหู้นเลยเจ๋งเลยหุ่นกันมวยเนาะู้าทอทอสื่อได้เด้อสื่อจะได้ก่อนสื่อไก่สื่อสาวไก่เนาะสถานะตอนนี้โสดบ้หรือว่ามีแฟนเลยโสดโสดป้าจากปีเลยจากปีเลยตอนนี้จากเดือนเลยโสดอ้าโซ่ใช่ไหมสองเดือนเลยสื่อสองเดือน่แพ้ยังไม่ใหม่อยู่เนาะแสดงวันนี้ Phòng sĩ làm mua ngay ừ. ừ. dưới đứa thằng này đứa Phòng Phòng sao nhỉ? cho lấy cỏ thì... Hả? Màu Hả? Màu, màu. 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 <laughs> luôn hả? Cái sao sao đúng Bỏ bỏ sĩ thì thử bỏ hả cháu? Sư Chơi có kìa mà เราซื้อเมาส์เป็นตะกดดรีเออแม่แม่ปุ๊บปุ๊บปเ๊บป่๊บันนบปก๊บปุ๊าปุ๊บาุ๊บปุ๊บปุ๊เปุ๊บปุ๊บปุบปปุ๊บปุ๊บุ่๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊นปก๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊นปุเบปุ๊ปุ๊บปุ๊ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะ๊ันุ๊บปุบปบปุ๊บปุ๊บปวบปุ๊บปุ๊ปปบบ จสิบวัดเลรากกีเดตตัะหาทางโลกเราบ่ด้วยจะไลเนาะอาเกขาเสียวไปนาะนี่เนอะมินตกะาเบิ้งเนาะมาสิไทยไปจงไหนี่แหละสกับสาสวนเม่สองนเป่สที่นแม่แม่นแข่งแม่ được cái kia tự ai cho đi tự ăn Không. nhang nhang cô con không phải một tì mà chỉ có เอาเอากูเห็นมึงเฮ้ยเฮ้ยตีอีกตีอีกตอีกปไปาตัวเ่อเลยทโกหยอดหยอดนอทำโมหยอดกับโหัว้าโมมวนอยากตตี้ิเอาเราทุกคนนะถ่ายไปเบื้องตอน่ายนะ่ทยเอมบด้วยสะตอนนี้ก็ทีงานกำลังเดาเพดเนาะเก็บเรื่องเจ็บคองเอาไปอเอถ่ายไปเบื้องเลยว้าวไป เ่่าาหนีตอนนี้เนาะเป็นผู้โศกดีเนาะเปนมะนั่งทั้งหลังเพราะว่าไอ้เคียวเป็นมานั่งทั้งหน้าเนาะก็เลยยันผู้เู้สาวเป็นหายเเิลืออกงดถ้าใส่เป็นมานั่งหลังก็ยันผู้เช้าเป็นหายเราอย่างนั่งอยู่างจีนนี่ฮะก็เลยภาษาเสียสละมานั่งทั้งหลังเนาะเพื่อนเพื่งนก็พักสิคุ้มอีกเนี่ยโอ้โอ้โอ้ไม่มีแล้วเขาด่ามึงสมแล้วเอาคุ้มเนาะมันจะได้มันดีเดี่ยงอะไรได้คุ้มนี่ ก็คือว่ามันนิ่งอยู่หได้หนึ่งนะมันก็่ไเลยวอกไว้ประคบคมเด้ยดิบ่าวผึ่งว่ายังมีคนขับไหเดิหรือมมันกัเปียกเหมือนคันอันเสียรายเนาะมุ้ยไพสเปกบ่าวผึ่งเลยสเปกบ่าวผึ่งมันมักเสาผมยาวเนาะทุกคนเพิ่นบัวมักเสาผมสั้นเนาะเพิ่นมักเสาผมเหี่ยวก็ได้เบิด์ตคูแข่งเลยเนาะงานนี้ก็กำซีกับบอยูอวิสะดวกนะฉันถจกเบรกเลยนี่ คุ้มคุ้มคุ้มอืเี่ยมดุมกระเพืดอันนี้เปลี่ยนม่คุ้มหากเลยเียงบอยกตกแต่กระลิกเลียงได้ยเกจุบจยากตูนคุ้มแบบนี้เบิดมือดิเพื่นเลยโอ้ยดีมึงย่างกอาซะไมกลับคืนีก่นหยมันตึกองหลอซหล่อมงเขามาทางนี้นี่เติมมิมันคุ้มลายแห่ทุกคนนะที่ว่าเห็นสีแสกสีแสกหน่ยโมเมนว่าอยากอะไร เขาว่าต้นคุ้มเลยดีบ่หร้เนาะเนาะเนี่ยเบิ่งทางสายเ้วหันมาเนมขวาเราจะขเนาะหอสะท้านทีเนาะตอนนี้อ้าถ่ายเบิ้งเนาะการถ่ายว่าจะเป็นยังไงเอาเด้อบ่าวดีมเราจะสูเนาะโอ้ยเะ้ามวยชนเนาะลมู้สาวกแล้วนี่เนาะ โอยหักเดียวใจเดียวมีแต่สาวไก่อะไรใจหนี่งก็ได้มีแต่สาวไก่อะไรมือนัก็ว่ามีแต่สาวตีโอ้ยโอ้ยเดี๋ไปจับล้างเล้ากับพ่อนะมีแต่สาวไก่มือนักกัสาวไก่แล้วก็มีแต่น้งพ้นหน้งพ้นก็แม่นไหนังพ้นอีเด้อฮะน้องเมียบิ๊กใหญ่เออจืดแล้วเฮ้ยตีเหลี่ยมกันฮ่อกกเป็นนังไงวะหน้าเรอไก่เลย เป็นยังไงบ้างโอ้โหได้ที y a n งนี่เทียงโอ้ยปวดเทียงไกลเลยเทียงบ g บอ่าเทียง n g ไหมนี่เทียงน g นานโอ้บ่าวดีอยู่นี่เนาะจัสุมารีมีคนเหล่าเอาวอาศัยนะมั้ยเห็นาะมมีสาวเมามาหนำเนาะ โอ้เป็นมูนักเอกมันอีกินต้มไก่แท้แทฮะคงไ้ออ่งนร้พ่ยนะเอดีแล้วบอบึ่งแม่แล้วขอยในสเปคข่อยมันซามสันเนื้อเสือชีคาวแม่แล้วต้งเลยเนาะสปเกือบชีคาวอีกเออละยังอีกมัน ใสกระเป๋าสีขาวอีกเออ,เอ,อาาไปเปลียนเบอร์ดกตรง,งกัางนี่ก่อโอ้บอด,ดี้กระจงวางต๊ะขนาดได้า็จะโต๊ะจะจองเขาลง,งน้ำรถไกุ่ง้งแด้ๆนี้ต้ะกั๊กบอด,ดี้มเป็นคนจะสู้เ้อทุกคน บ่าวเพิ่งอยากเสดงน้อเนาะจะมาถ่ายอะไรบ่าวเพิ่งนี่อยากคนอยากถ่ายอยู่แบบนี้เนาะแต่ว่าถ่ายอะไรหลายคนกับคือพิกใหญ่ยังเนี่ยอยากถ่ายอยู่เนาะต้องมาเหตุอะไรตีบ่าวเพื่อมีแฟนมีเมียไรเนาะวายอยากถ่ายคก็บ่าวดีมอยู่ผู้วเพื่องอิจฉาอยู่อย่าเนาะอยากแต่จูดกันเนาะโฮ้ยมีเมียลดเออไปบ่าวดีมถ่ายซะแบบนี้เนาะแมนแมน ดูคอยสบังเจ้าเด้อเดี๋ยวมีโอกาสดิโอ้โอ้ปีอะโอ้ยแสดงยึดไทยไปอยู่แต่ว่าไทยมาหลน่ามึงฮะทางบิ๊กไหญ่บิกใหญ่ มัาขนาดอะ้มันถ่ายดตกก่อนเป็นสีอะไรพี่ไงเป็นแบบกุ้ยอะไรเพิ่เลยแต่ก่อนมั่ท่นไหนมีอันเป็นแบบกุ้ยอะไรพี่ไงโอ้คันาเบิดนั่เองต่วได้นี่มันคางแฮมไข่หน่ดูแลเจาบรีเที่ยงหน้าเนี่ยเ้าเจ้าอ่เสียบจุกๆโอ้อ๋อถือถือโอหอดเทียงหน้าเลยเนาะโอ้ขาโย นี่เจ้ากระโดดนอ้สายเยอะคนวาเดี๋ยวนว้วะเป็นมันตีเบบี้เอ้าเอาอะไรเอาเอา่ยไมาตะเลยเยี่ยตะโอ้ยนี่เราทุกคนตอนนี้เรากำลังถ่ายเดี่ยวเลยเนาะเพลงตัวนี้ก็ มีสามคนห้องเนาะก็คือมีโยดีวิเคแล้วก็เพิงอกอยกับบ่าวดีเนาะสามคนเนาะบ่าวดีก็ไปมาหองหวมเจมนะผมเพิ่นเนาะก็เป็นเพลงแดกไลยเนาะทีว่าได้เห็ดเนนะี่นะทีว่าได้มาหองเนาะทีวา่าได้หองก,กับเขาเนะี่ยแต่เพลงบ่าวดีเองนะี่มันยังก็ทัน้เห็ดเนาะยังเห็ดนะหนดนะตรีอยู่ก็ไก่สีแหลี่ยเนาะทางจันเตะเพิ่นเตะเคทีเนาะเตะเคทีเฮ็ดบีไห้ก็ ฉักสุดยอดเนาะไปฟั่งนะเมื่อวานนี้แต่ว่ายังบัณฑิตสมบูรณ์เนาะถ้าสมบูรณ์เนี่ยก็เสด็จอาร์ตเพลงของบ่าวดีเองเนาะเพลงของบ่าวดีมีซิมี่ถอนมอระมเนาะมีแม่ยิ่งมาหอมนเป็นแบบหอมสองคนนะหอมมีบ่าวดีมี่ก็มีมูคนหนึ่งเนาะแม่ยิ่งเนาะมาหอมเนาะเดี๋ยวถ่ายกันนะทุกคนเนาะคลิปนี้เราจบไปสำนีเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นในการเอ็กคลิปตัวต,ต่อไปเออ